สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงนะครับของชาวลัคนากุมราศีกุมเนาะให้ผลในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้แหละนะครับ ต้องขออภัยจริงๆนะที่มาช้านะครับ ยังไงก็ตามเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับโดด้วยนะครับ แล้วก็ฝาก Facebook Page นะครับ ชื่อเดียวกับช่องเลย D O Activity นะครับ จะได้ไม่พลาด Content อื่นๆนะครับที่โดจะแชร์ไปที่ สอง ส่วนเนาะส่วนแรกก็คือ Community ของช่อง ส่วนที่ สอง คงหนีไม่พ้นยูเอ่อ Facebook นะครับ แล้วก็จะมีพวก vlog พวกอะไรอย่างนี้ แต่มาช้านิดนึงนะ เพราะช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปไหนเนาะแล้วก็จริงๆก็ติดไว้แล้ว แต่ด้วยความที่มันนานแล้วอาจจะทำไว้แค่ทาง Facebook อย่างเดียวนะครับ แต่จริงๆก็เป็น Content ของช่องแหละ แต่ถ้าทาง YouTube อยากดูก็ request กันมาได้นะครับ ก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กับโดด้วยนะครับ แล้วก็ pick a card เอ่อเดี๋ยวจะทำเปิดเดี๋ยวจะเปิดโพลใหม่ให้แล้วนะครับ รอสักครู่นะ เดี๋ยวขอทยอยเคลียร์ที่จะต้องออกให้ทันในช่วงเดือนนี้ให้ได้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวทำให้แน่นอนนะครับ ไม่ลืมนะครับ แล้วก็ฝากด้วยนะครับ ประชาสัมพันธ์เนาะในเรื่องของการดูดวงก่อนละกัน การดูดวงเนี่ยก็ต้องบอกว่าโดรับจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยโดรับช่วงเย็นนะซึ่งก็คือประมาณช่วง ช่วงค่ำๆนะครับ ไม่ใช่ช่วงเย็น ช่วงสองทุ่มจนถึงสี่ทุ่มโดยประมาณนะครับ อาจจะเลทได้นิดหน่อย ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะรับตั้งแต่ ถึงสี่ทุ่มเหมือนกัน แต่ว่าจะรับเร็วขึ้นหน่อย ก็คือตั้งแต่ช่วงบ่ายเลย ก็คือ สิบสามนาฬิกาก็สามารถจัดคิวลงให้ได้เลยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขออนุญาตว่าให้นัดคิวมาก่อนนะสำหรับผู้ที่ต้องการดูดวงนะครับ อีกอันนึงเนาะประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับในเรื่องของการเอ่อ membership นะครับของช่องโดนะครับ ก็จะมี สิทธิพิเศษนะครับ ถือว่าเป็น Exclusive สำหรับแฟนช่องนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถสมัครมาได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ทุกการติดตามทุกการ Subscribe นะครับ และถ้ามีส่วนของ Membership ด้วยก็ขอบพระคุณมากครับ เป็นอย่างสูงครับ ที่เป็นกำลังใจให้กับโดด้วยนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะสำหรับชาวกุมเนาะ <coughs> จริงๆสับไพ่ไว้แล้วล่ะ แต่เดี๋ยวขอดึงขอสับตัว Oracle ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วอาจจะโชว์ตัว Oracle ให้ดูก่อนนะครับ แล้วก็ไปอ่านข้างท้ายเนาะอืม สำหรับ Oracle นะครับ ก็จะมี moving forward นะครับ เห็นหน้าชัดไหม ขอดูอีกทีนึงทึบอ่ะ จริงๆ อยากจะใช้อีกสำรับหนึ่งนะ แต่พอดีว่าติดมือสำรับนี้มานะครับ อันนี้อะไรเนี่ย self reliance นะครับ อืม อันนี้อะไรอ่ะ <coughs> Epiphany นะครับ อืม Go with the flow นะครับ อืม โอเค ทีนี้ไพ่ทาโร่นะครับ <coughs> ใต้ไพ่เป็นใต้กองคือ The Sun เลยนะครับ น่าจะมีเรื่องราวดีๆนะครับ Ten of Pentacles นะครับ Judgment The High Priestess Two of Pentacles Ace of Swords มาขึ้นมาสองใบเลย King of Wands นะครับ Ten of Wands และอีกสามใบเนาะโอเค Nine of Cups Ten of Five of Swords นะครับ and the last one is Three of Swords โอเค อย่างแรกก่อนเลยเนาะสำหรับชาวกุมภ์ ช่วงนี้บอกเลยว่าในเรื่องของคำพูดคำเจรจาเด่นมาก แต่ถ้าเกิดแต่ต้องเตือนก่อนนะ ถ้าพูดดีก็เข้าตัว พูดเสียก็เข้าตัวเช่นกัน ปากพารวยหรือปากพาซวยอยู่ที่เดือนนี้เหมือนกันนะครับ ต้องบอกก่อนเลย <laughs> สำหรับชาวกุมเนาะ เป็นอะไรที่แบบว่า อืม เพราะคือเด่นมากในเรื่องของการพูดการเจรจา และที่สำคัญคือพูดไปก็ได้เงินทองอ่ะ อืม ขึ้นมาแต่แรกเลยสองใบ วาจารับทรัพย์อะครับ ต้องบอกก่อนเลย ในช่วงเดือนนี้นะครับ อืม แล้วเหมือนเด่นในเรื่องของการแบบพูดเหมือนติดต่อการค้าเด่นมากด้วยสำหรับคนที่ทำงานเซลล์ อืม สำหรับคนที่ทำงานเซลล์ไม่อยู่ติดกับที่ หรือต้องแบบต้องติดต่อคนเยอะ ต้องพูดคุยกับคนเยอะ ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือ onsite หรืออะไรก็ตาม แต่ส่วนใหญ่ที่เห็นจะเป็น onsite มากกว่า อืม แล้วมันเป็นเดือนแห่งการที่เหมือนคุณจะบางคนเนาะอาจจะมีแผนในเรื่องของการอ่ะ take take course ระยะสั้น เพื่อที่ว่าตัวเองอ่ะจะได้แบบ หรือเป็นการที่ที่ทำงานอ่ะถูก train ถูกส่งให้ไป train อืม หรือเป็นอีกกรณีนึงคือคุณมีเกณฑ์ในเรื่องของการเรียนรู้อะไรเพิ่ม เหมือน upskill reskill ตัวเองอะครับ อืม แล้วช่วงนี้บอกเลยว่า sense คุณดีมาก แล้วเหมือนคุณไม่เป็นน้ำเต็มแก้วอะซึ่งถือว่าเป็นเรื่องดี อืม แต่ปัญหาส่วนใหญ่อะอันนี้ต้องบอกตรง อันนี้อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจากคุณด้วยหรอกอืม อาจจะด้วยผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ อาจจะเห็นความสามารถหรือเพื่อนร่วมงานหรือคนที่มาใช้บริการ อืม ชาวกลุ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซื้อของอะไรอย่างเงี้ย หรือทำงานแบบจ้างงานหรืออะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้าง เอ่อ ให้งานคุณเยอะนิดนึง อืม อุปสรรคอะมันเยอะเหมือนกัน อืม มันเยอะอาจจะด้วยจำนวนปริมาณเนาะ ในเชิงปริมาณ มันค่อนข้างเยอะมากๆในเดือนนี้ เพราะฉะนั้น manage ตัวเองให้ดีนะครับ แล้วมันเหมือนกับว่า มันเหมือนกับว่าคุณอะ plan ในเรื่องของโปรเจกต์ใหญ่ๆอะไรไว้ด้วยเหมือนกัน ในการเช่นบางทีอาจจะเป็นการที่แบบเอ้ยอยากอยากมีเรื่องของอยากทำงานประจำอยากที่จะขยับขยายต่อยอดทางธุรกิจหรืออะไรเงี้ยมีมีเหมือนกันนะครับในช่วงเดือนนี้เนาะ แล้วแต่ถามว่าแนวทางแก้ไขคือ ขอให้เตรียมตัวให้พร้อมเนาะ ในเรื่องของพลังงานอย่างที่บอกเลยนะครับอาจจะต้องเตรียมตัวเยอะนิดนึงในช่วงเดือนนี้นะครับเรียกว่าหัวหมุนตลอดทั้งเดือนนะครับอืมแต่ถามว่า ยิ่งคุณทำมากคุณก็ได้มากอ่ะอืมเพราะการเงินคุณเด่นมาตั้งแต่ต้นนะครับ <coughs> ใต้ไพ่คือ The Sun ด้วยอืมน่าจะมีคือเหนื่อยหน่อยนานหน่อยแต่ก็อาจจะ ดีมากขึ้นนะครับอ่ะมาดูในส่วนของขยายการงานเนาะมีไพ่อะไรบ้าง Six of Swords ครับอืม Six of Cups อืมมันมีโอกาสเข้ามาจริงๆ Ten of Cups แล้วเพื่อนร่วมงานก็ช่วยดีด้วยสิสำหรับคนที่ทำงานออฟฟิศอ่ะอืม The Wheel of Fortune อืมมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานแน่นอน บางคนมีเกณฑ์ในเรื่องของนั่นแหละ อย่างที่บอกเลย เรียนรู้อะไรเพิ่มเติม เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือ up skill ตัวเอง เพื่อแบบพัฒนาต่อยอดสายงานตัวเอง หรือเป็นการต่อยอดทางธุรกิจของตัวเอง อืม บางคนอาจมีในเรื่องของการเรียนต่อด้วยนะ ต้องบอกก่อนเลย ถ้ามองในเชิงของเรื่องการเรียนเนาะ ต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้มันเหมือนกับว่า อืม จริงๆอ่ะ คุณก็ทำสม่ำเสมอของคุณอยู่แล้ว เป็นการอาจจะเป็นการที่อ่านหนังสือหรืออะไรอย่างเงี้ย คุณเรียนรู้อะไรตัวเองอยู่แล้ว อาจจะมีการสืบค้นข้อมูลในการที่บางที เอ่อ บางเรื่องเนาะ ที่แบบบางทีเราก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ย เรายังไม่มั่นใจตรงนี้นะ แล้วเราก็เหมือนกับว่า บางทีมันเหมือนกับว่าจะมีงานไหนที่แบบเราต้องส่งอาจารย์อะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วมันเหมือนกับว่าอาจจะได้กลับมาทำงานแบบนั้นอีกอะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะเป็นลักษณะแนวทางเดิมอีกนะครับ แต่ขึ้นเด่นมากในเรื่องของการที่บางทีอาจทำเอ่อเพื่อนเนาะ ถ้าเราไม่มั่นใจหรือเราอะไรเงี้ย จะได้รับการ support จากเพื่อนนะครับ หรือเป็นการที่เราอาจจะต้องไป support เพื่อนด้วยนะครับ ในเรื่องของการเรียนเนาะ อืม แต่ขึ้นเด่นมากในเรื่องของการสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติม หรือจะเป็นการที่บางทีอาจจะเป็นการทบทวนบทเรียนหรืออะไรเงี้ยครับ มีแน่ๆนะครับ ในเรื่องของการเงินเนาะ เป็นยังไงบ้าง การเงิน The Hermit ขึ้นมา <laughs> ช่วงนี้เหมือนไม่ค่อยอยากใช้ตังค์เท่าไหร่เนาะ เออ คือไม่ค่อยอยากใช้ตังค์แต่ก็เพราะว่าแต่ก็หามาได้พอตัว อืม ต้องบอกก่อนเลยว่าหามาได้พอตัว แล้วเหมือนทุ่มเทกับการหางานหาเงินมากอ่ะ อืม หางานให้ตัวเองนะสำหรับคนที่ทำงานฟรีแลนซ์เนาะ แต่ก็หาเงินมาได้แบบเรื่อยๆ แต่คนที่ทำงาน fix เนี่ยก็ต้องบอกว่า มันอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการที่ได้ค่าคอมมิชชั่นค่าที่แบบบางทีอาจได้โปรเจกต์ตรงนั้นมาปิดโปรเจกต์ตรงนั้นได้ก็ได้เป็นเงินเสริมไปหรือเป็น job เล็ก job น้อยอะไรอย่างเงี้ยที่คุณก็ทำอยู่แล้วของคุณนะเป็นประจำของคุณนะคุณก็มีสิทธิ์ได้นะครับ แล้วก็จะมีอ่าเนี่ยมันมีเงินเข้ามาเรื่อยๆเลย แล้วการเงินคุณขึ้นเยอะมากเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเหมือนคุณก็ไม่ค่อยใช้ตังค์อ่ะเออ เป็นคนที่บางที plan ในเรื่องของการเก็บ แล้วเหมือนกับว่าช่วงนี้มันเหมือนกับ คุณจะ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้เน้นเรื่องภาษีสังคมมากเท่าไหร่ คือเหมือนกับว่าเดือนนี้อาจจะมีแบบไปเฉลิมฉลองนู่นนั่นนี่คืออะไรเงี้ย คือมันก็มีบ้างแหละปะปาย แต่คุณจะไม่ได้ลงรายละเอียดตรงนั้นนะค่อนข้างเยอะ อืม ซึ่งถามว่าเป็นเรื่องดีไหมดีมาก อืม แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นเลยนะ อยากให้ระวังนิดนึง คือบางทีเราใจใหญ่ได้นะครับ จากถ้าตังคุณถึง <laughs> ถ้าตังคุณถึงแล้วคุณใจใหญ่ได้นะครับ โดยไม่ได้ห้ามนะครับ แต่ก็เอาพอดีพอดีเนาะ เพราะเหมือนมันก็จะคล่องตัวเหมือนกัน คือคุณหามาได้ของคุณแหละ แต่บางทีคุณก็จะใจใหญ่ไปนิดนึง อืม เพราะฉะนั้นเอาพอดีพอดีนะครับ ไม่ต้องใจใหญ่มากนะ เอา เอาเท่าที่ไหวนะครับ สุขภาพล่ะเป็นยังไงบ้าง สุขภาพช่วงนี้ อืม ระวังในเรื่องของการทำอะไรด้วยความรวดเร็วนะครับ หรือบางทีอาจจะเป็นในเรื่องของการที่บางทีเราไปอยู่ใน ที่ที่เสี่ยง อืม การไม่ระวัง สิ่งแวดล้อมอะโดยรอบ แล้วมันเหมือนกับว่าคุณอะรีบเกินไปจนบางทีก็เผลอเหมือนกัน และเนี่ยการเข้าสังคมเนาะ อย่างที่บอกเลยว่า อืม มันเสียทั้งตังค์ด้วย แล้วเหมือนช่วงเนี้ย สุขภาพคุณอะจะมาจากการที่บางทีเราดื่ม หนักไปนิดนึงนะครับ ถ้าต้องดื่มนะก็เบาๆนิดนึงเนาะ เออ แล้วก็จะมีในเรื่องของการวิตกกังวลนะครับ แล้วก็จะมีพวก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ จิตตกฝันร้ายอะไรเงี้ย อืม สภาพจิตใจก็ต้องฟื้นฟูเนาะในบางคน แล้วก็ระวังนิดนึงนะ อาจจะเป็นในเรื่องของการพวกหวัดพวกอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมี เอ่อ หนักสุดเนาะ อันนี้รสนิยมของแต่ละคนเนาะ โดไม่ได้ห้ามนะครับ แต่ก็ป้องกันละกันนะครับ <laughs> ก็สำหรับเรื่องโรคติดต่อทางนะ อย่างที่บอกเพศสัมพันธ์อะไรเงี้ย ก็ต้องดูดีๆนะครับ ความสะอาดอะไรเงี้ย ก็ดูไว้บ้างนะครับ ก็ป้องกันละกันเนาะ โอเค สำหรับไพ่ออราเคิลเนาะ สี่ใบที่เปิดไว้ตั้งแต่แรกนะครับ เป็นยังไงบ้างนะ Moving forward นะครับ อย่างแรกก่อนเลย เอ่อ get ready for positive change อย่างแรกก่อนเลยโดเห็นในเรื่องของสภาพจิตใจของคุณ คุณค่อนข้างกังวลเยอะนะในช่วงนี้ แล้วมันเหมือนกับว่ามีเรื่องของปาชดาเยอะ ซึ่งบางทีมันก็กระทบกับเอฟเฟกต์ทางทั้งร่างกายและจิตใจเลยนะต้องบอกก่อนเลย เพราะฉะนั้นบางเรื่องครับ ทิ้งมันไว้ข้างหลัง หรือมันการที่แบบบางทีชะลอในเรื่องของการที่ต้องตัดสินใจอะไรใหญ่ๆสำคัญสำคัญไปบ้างก็ดีนะครับ เหมือนช่วงนี้มันเหมือนต้องค่อยเป็นค่อยไปอะครับ ไม่อยากให้ตึงตัวเองเป็น perfectionist อะไรอย่างเงี้ยกับตัวเองมากเกินไปเนาะ เพราะว่าก็ขึ้นมาแต่แรกแล้วนะครับว่าภาระงานคุณเยอะจริงๆ แล้วบางทีคุณอาจจะตึงกับตัวเองหรือกดดันกับตัวเองสูงมากๆด้วยนะครับในช่วงเดือนนี้ ซึ่งมันก็ทำให้คุณ drop down ทางร่างกายและจิตใจของคุณนะครับ ใบต่อมาเนาะ เอ่อ self reliance นะครับ ก็ต้องบอกกันว่า เอ่อ บางทีอ่ะ อย่างที่บอกเลยว่าช่วงนี้คุณค่อนข้าง จริงๆการทำงานกับเพื่อนร่วมงานเนาะ ในกรณีที่ทำงานบริษัท หรือถ้าเกิดว่ามี partner หุ้นส่วนอะไรเงี้ย จริงๆคุณก็ทำได้เรื่อยๆนะครับ แต่บางทีอ่ะ ถ้า โดยรวมนะ โดเห็นเลยว่าบางทีอ่ะมันก็มีในเรื่องของการที่คุณต้องทำอะไรคนเดียวเนาะอืม เพราะฉะนั้นอย่าได้กังวลนะครับ คุณอาจจะทำงานอาจบางคนเนาะอาจจะชินกับการทำงานกับคนหมู่มากอ่ะ อืม มากกว่าการทำอะไรคนเดียวแล้วมีคนอุดรอยรั่วให้คุณในบางเรื่อง คือบางทีคุณอาจจะเผลอไม่ละเมียดในบางอย่าง หรือบางทีเราเราเราก็ว่าเราละเมียดแล้วแหละ แต่บางทีเราก็อาจจะพลาดไปอะไรเงี้ย ก็อาจจะต้องมีการ recheck ตัวเองเนาะ อืม ก็สามารถ เอ่อ เรียกว่าไงอ่ะ อาจจะต้องเพิ่มขึ้นมานิดนึง หรืออย่างน้อยก็อย่าอย่าวิตกจนเกินไปอ่ะ อืม กับการที่บางทีเราต้องทำอะไรด้วยตัวคนเดียวในบางเรื่องนะครับ เอ่อ ใบต่อมาเนาะ Epiphany นะครับ อืม See clearly clarity อืม อันนี้อาจจะเป็นในเรื่องของการที่บางทีอ่ะ งานไหนที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่มั่นใจเนาะ อืม คุณไม่มั่นใจหรือบางทีคุณ คุณมีความรู้สึกว่า คุณไม่ คุณไม่แน่ใจ เออ คุณไม่แน่ใจในบางเรื่องเนาะ เพราะฉะนั้นอ่ะ สิ่งหนึ่งที่อยากให้เป็นคือ ขอให้อย่าตื่นตระหนก เออ อย่าตื่นตระหนก แล้วพยายามที่จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปกับบางเรื่อง เพราะเหมือนบางเรื่องมันต้องละเอียดมากจริงๆในช่วงเดือนนี้เนาะ โดยเฉพาะงานที่ต้องเน้นในเรื่องของความคิดหรืองานที่ต้องเน้นในเรื่องของการบริหารจัดการคน อืม มีนะ ไม่ใช่ไม่มี แต่ถามว่าคุณจะผ่านมันไปได้ไหม มันก็อยู่ที่ mindset ของคุณในเรื่องของการมองอะว่าคุณสามารถแก้ปัญหาในระยะสั้นหรือระยะยาวได้เนาะ อืม แต่ถ้าเน้นน่ะ ควรจะเน้นในเรื่องของระ เอ่อ ระยะยาวนะครับ เพราะว่าดูเห็นเลยว่าบางทีอะมันเหมือนกับระยะสั้นคือ คนส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้ค่อยเห็นด้วยกับคุณ อาจจะมีในเรื่องของการเห็นต่าง อืม Go with the flow อย่างที่บอกเลยค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ ไม่ต้องรีบ บางเรื่องไม่ต้องรีบ ถ้ามีความรู้สึกว่าตัดสินใจอะไรไปแล้ว แล้วเหมือนมันกระทบหลายๆฝ่าย อาจจะต้องมีการ discuss กันเนาะ อืม ยิ่งคนที่ทำงานบริษัทนะ แต่ถ้าเกิดว่าแบบทำงานตัวคนเดียวเนาะ มันอาจจะต้อง เขาเรียกว่าไงอะ มันจะอาจจะต้องมีการ backup หรือบางทีอาจจะต้องมาการ recheck งานหลายครั้งหลายครา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ต้องตึงนะครับ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ถ้ามีความรู้สึกว่าเออไม่มั่นใจก็คุยกลับมาเริ่มใหม่ แล้วก็เริ่มไล่ step ใหม่ของการที่แบบเออเราอาจจะพลาดตรงนั้นไปจุดนั้นจุดนี้อะไรเงี้ย ก็มาอุดรอยรั่วกัน โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับชาวกุมเนาะ มีความสุขมากๆนะครับ โชคดีในเรื่องของการใช้ชีวิตเนาะ แล้วก็ฝาก content อื่นๆด้วยอย่างที่เราบอกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ